ถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
หลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เขายึดอำนาจในเดือนพฤษภาคม ปี 2557 พร้อมกับประกาศเดินหน้าปฏิรูปประเทศ โดยเฉพาะปัญหาผู้มีอิทธิพลมาเฟีย และสิ่งหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐ ระดมกวาดล้างและจัดระเบียบเป็นกรณีพิเศษ นั่นก็คือการคุมเข้มสถานบันเทิง ที่ปล่อยปละละเลย ให้เด็กและเยาวชนเข้าไปใช้บริการ รวมถึงกรณีสถานบันเทิงลักลอบเปิดให้บริการเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด อย่างกรณีล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมากรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สังกัดกระทรวงยุติธรรม จับมือกับกรมปกครองกระทรวงมหาดไทย ออกตรวจสถานบันเทิงผิดกฎหมาย พร้อมลงดาบสั่งปิดร้าน ลงนาอีสานท้องที่สน.คันนายาวเป็นเวลา 5 ปี หลังพบเปิดเกินเวลาและปล่อยให้เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าไปใช้บริการ คำถามจึงเกิดขึ้นตามมาว่าผับเถื่อนเธคไม่มีใบอนุญาตเปิดกันให้เกลื่อนเมืองแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจหายหัวไปไหนกันหมดถึงขนาดต้องอาศัยกำลังเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงยุติธรรมและมหาดไทยเข้าช่วยตรวจสอบสถานบันเทิงลักลอบเปิดเกินเวลา แต่ในทางกลับกันกลับปรากฏข้อเท็จจริงว่ายังมีสถานบันเทิงชื่อดังย่านถนนเลียบด่วนรามอินทรากาเปิดท้าทายอำนาจคสช.อย่างล่าสุดเมื่อวันก่อนมอนติคาโลอัครสถานดังกล่าวจัดคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่ของศิลปินดังแห่งค่ายเพลงหนึ่งกว่านักร้องคนดังจะขึ้นเวทีก็ปาเข้าไปราวตี 2 กว่าสรุปเล่นเสร็จเพลงสุดท้ายทะลุเข้าไปตี 3 กว่า ทางทีมข่าวพยายามเฝ้าสังเกตว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.โชคชัยซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบโดยตรงเข้ามาตรวจสอบร้านโคโยตี้ชื่อดังหรือไม่แต่ทุกอย่างกลับนิ่งสนิทเสมือนเป็นการเปิดไฟเขียวให้สถานบันเทิงดังกล่าวกระทำการอยู่เหนือกฎหมายใช่หรือไม่ แต่เมื่อสืบเสาะหาข้อมูลเชิงลึกก็ต้องถึงกับบางอ้อเนื่องจากชาวบ้านในละแวกดังกล่าวลือกันว่าร้านโคโยตี้แห่งนี้มี backup ไม่ธรรมดาถึงขนาดอ้างกันว่าเป็นพี่ใหญ่บิ๊กบราเธอร์เจ้าของค่ายโชคชัย 4 เป็นผู้ให้การคุ้มครอง เพราะนอกจากจะเปิดเกินเวลาไม่รู้ว่าร้านดังกล่าวมีใบอนุญาตประกอบสถานบันเทิงด้วยหรือไม่แต่ที่แน่ๆภาพแห่งการมั่วเสพบารากูเต็มร้านดังกล่าวคงเป็นเครื่องยืนยัน connection อันยิ่งใหญ่ของสถานบันเทิงแห่งนี้ได้ทีเดียวทีมข่าวอาชญากรรม Springnews รายงาน
ทางพนักงานสอบ